บรรยายอาทิตย์สุดท้ายก่อนสงกรานต์นะครับเนี่ย
อืมเป็นตากล้องหน่อย support เพื่อนๆหน่อยสิ
โดนลำบากพี่ขวัญอีกเออหรือว่าดูแลกันอีก
เฮ้ยไม่เป็นไรมาเลย
แต่ว่าตรงเนี้ย
อันนี้คุณไม่ถ่ายวัดไม่ขึ้นเลยโอ้โหมาแล้วมาแล้วไม่อัดไปอัดไปอาจจะเป็นในโฉมก็ได้ อืม ค่อยๆเออบางทีไม่ได้โฉม แล้วนะครับ มาแล้วโฉมงาม เบาๆจูงมาครับจูงมา หย่อนเลย โอเค
ไอ้คนเราเท่แต่แก้วไม่เท่อะไรเงี้ย
โอ
โอ้ไม่สู้ยังไม่ยอม
้ ย
ยังไม่ยอม
ปลาอะไรปลาอะไรมาแล้วไอ้กุด ไอ้กุด
ไอ้กดไอ้กดโอ
ไอ้กุดไอ้กุด้
ยยังสวย
ไอ้กุดดิไอ้กุดดิ ไอ้กุดมาแล้วโอ้ยโอ้โหสวิงโอ้ย
ไม่ต้องช่วยแล้วมั้ง
ตึงแล้วนะฮะ
สวยอยู่
<laughs> แล้ว
พวกนี้ต้องระวังนะไล่สายใหญ่นี่ตีอ่ะ
ขาวๆมาแล้ว
เอาเอาเอาไปท้ายแล้วระวังด้วยระวังด้วย
เก็บก่อนเก็บก่อน
เออจะพาจะมาไป
อุ้ยเหี้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มึงสลิงไหมน่ะ
ไม่มี
ดีนะมันข้ามเข้าดวงเบ็ดไม่ข้ามเข้าสาย
เอ๊ะ
อ่านั่นแหละ
ใหญ่ครับ
ใจมันได้เลย
ไม่มีหอยเม่นใช่ไหมแถวนี้
ตายแล้ว
โยฟรีเสย
เอาโยแจ็คเว
ผู้ชายแม่สตรี มือสอง
นี่คือนู่นน่ะ สมัดไอ้สมัดบอลพายกลับไปคนเดียวน่ะ นู่นในเรือบังอยู่น่ะ เห็นไหมน่ะ เขียวอ่ะ นู่นขวามือน่ะเรือมันผ่าน